สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พณท่านนายหลุยส์ รากาเยโปประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัย ไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยที่ดำเนินมาตลอดสี่ทศวรรษนั้นเป็นรากฐานสำคัญอย่างแท้จริงของความร่วมมือที่เจริญงอกงามของประเทศเราทั้งสอง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสายสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีที่มีต่อกันหากยังเป็นพลังขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการศึกษาและความร่วมมือทางวิชาการให้แน่นแฟ้นและเข้มแข็งยิ่งขึ้นไปอีกในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออกนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออก นายเฉินเจีย รองผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันออกนี้ตั้งอยู่ในเขตผู่ตง เป็นส่วนต่อขยายของพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ที่จัตุรัสประชาชน สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่งเปิดให้เข้าชมส่วนที่หนึ่งและสอง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์และมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่ทั้งหมด ถึงกระนั้นมีคนเข้าชมถึงวันละ สองหมื่น คน ส่วนที่สามจะเปิดปลายปีนี้ มีอาคาร แปด ชั้น หก ชั้นบนพื้นดินและ สอง ชั้นใต้ดิน มีพื้นที่ สี่หมื่นหกพัน ตารางเมตร จะแสดงงานศิลปะจีนโบราณวัฒนธรรมเจียงหนาน และเซี่ยงไฮ้ งานศิลปะและโบราณวัตถุที่จัดแสดงร้อยละแปดสิบนำมาจากพิพิธภัณฑ์เซี่ยงไฮ้ที่จัตุรัสประชาชน แต่นำเสนอในรูปแบบใหม่ เพิ่มความน่าสนใจ ใช้เทคโนโลยี Interactive รู้สึกถึงการมีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์กัน เช่น นิทรรศการดิจิทัลแกลเลอรี่ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและเทคนิคผสมผสานเสียงดนตรี มาทำให้งานศิลปะมีการเคลื่อนไหว คล้ายผู้ชมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของผลงานวรรณกรรม ภาพวาด ทัศนียภาพแบบดั้งเดิม ในแต่ละช่วงสมัยของจีนห้าราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์หยวน ราชวงศ์หมิง ช่วงปีคริสตศักราช เก้าร้อยเจ็ด ถึง เก้าร้อยหกสิบ จนถึงสมัยราชวงศ์ชิง ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ส่วนที่ Curiosity เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เสมือนจริงและตอบโต้ได้ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ตารางเมตร สำหรับเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี และครอบครัวที่มีเด็กๆ เพื่อการเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ นอกห้องเรียน ว่าเกี่ยวข้องกันทั้งวิทยาศาสตร์ ธรณีวิทยา โบราณคดี ศิลปศาสตร์ การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ ผ่านกิจกรรมสำรวจใต้ท้องทะเล การเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ในนครเซี่ยงไฮ้ ที่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ ให้เด็กได้สวมบทบาทนักโบราณคดี นักอนุรักษ์ นักวิจัย ภัณฑารักษ์ นักออกแบบ หรือผู้ชำนาญการรุ่นเยาว์ ทำให้ใกล้ชิดและเข้าใจการทำงานของพิพิธภัณฑ์ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นได้สำรวจต้นกำเนิดของอารยธรรมโบราณ ค้นพบภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ และปลูกฝังจิตวิญญาณทางวัฒนธรรม ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของตน ที่ Open Conversation Lab เปิดให้ผู้เข้าชมเห็นภายในห้องทำงานและสังเกตการปฏิบัติงานของนักโบราณคดีและผู้เชี่ยวชาญ ในการบูรณะและฟื้นฟูงานศิลปะและโบราณวัตถุต่างๆ เช่น ภาพวาด งานประติมากรรม ที่ทำจากสำริด โลหะและไม้ ซึ่งต้องเริ่มจากการศึกษารายละเอียด วิเคราะห์ให้รู้ถึงประวัติว่ามาจากยุคสมัยใด ใช้วัสดุอะไร มีส่วนประกอบอย่างไร แล้วจึงเริ่มการบูรณะซ่อมแซม ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยด้วย เป็นการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยอนุรักษ์ให้งานศิลปะยังทรงคุณค่า ให้คนไปศึกษาชื่นชมได้ต่อไป พิพิธภัณฑ์ยังให้ความสำคัญกับศิลปะสมัยใหม่และร่วมสมัย มีนิทรรศการพิเศษ วอเรชาน Half a Century ผลงานของนายวอเรชาน ศิลปินชาวจีนที่เชี่ยวชาญการแกะสลักลวดลายอัญมณีแบบสามมิติที่คิดค้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีความเชี่ยวชาญการใช้ไทเทเนียมมาทำเครื่องประดับ พัฒนาเทคโนโลยีการเพิ่มความวาวของหยกเจไดต์และจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ตัวเรือนอัญมณีแบบไม่มีตัวเรือนที่เป็นโลหะยึดเกาะ และคิดค้นวอลเลตชานพอร์สเลน เซรามิกที่แข็งแรงกว่าเหล็กถึง ห้า เท่า มีผลงานศิลปะและเครื่องประดับร่วมสมัยกว่า สองร้อย ชิ้น และเป็นศิลปินคนแรกที่จัดนิทรรศการเดี่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ รัฐบาลจีนเห็นถึงความสำคัญของการรักษาศิลปะโบราณวัตถุ มรดกทางวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่ต่อไปวิธีการส่งต่อที่มั่นคงยั่งยืน คือการปลูกฝังการเรียนรู้แก่เด็กและเยาวชน ได้ศึกษาหาความรู้จากสิ่งรอบตัว จึงสร้างพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ด้านต่างๆ ที่ตอบโจทย์ดึงดูดให้เด็กและเยาวชน อยากเข้ามาเรียนรู้ ใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า กระตุ้นความสนใจให้สนุกเพลิดเพลิน เป็นการใช้เงินจากภาษีประชาชน ลงทุนกับการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานกาล่าดินเนอร์ Graceful Magnificence ฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานกาล่าดินเนอร์ Graceful Magnificence ฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพ ซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางสมาคมได้จัดสร้างพระอมรินทราธิราชราชาแห่งเทพเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสดังกล่าว ออกแบบและปั้นโดยนายประสิทธิ์อัครวัฒนาสิริอาจารย์ประจำคณะสาขาประติมากรรมไทยวิทยาลัยเฉพาะช่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมความสามัคคีและแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างสมาชิกสมาคมและองค์กรอื่นๆด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยที่จังหวัดน่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สามพัน ถุงไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดน่าน โดยได้จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอต่างๆของจังหวัดน่านดังนี้ ที่อำเภอท่าวังผา นายชัยนรงค์วงใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎร สามร้อย ถุง ที่อำเภอเชียงกลางนายเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎร ห้าร้อย ถุง ที่อำเภอภูเพียงนายกฤษเพชรเพชรบุรณบุรนินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎร แปดร้อย ถุง ที่อำเภอเมืองน่านนายนิวัฒน์งามธุระรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎร หกร้อย ถุงและที่อำเภอเวียงสานายประจักษ์ชัยกิจปลัดจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎร แปดร้อย ถุง การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อุทกภัยครั้งนี้จังหวัดน่านได้รับผลกระทบ สิบสอง อำเภอ หกสิบเจ็ด ตำบล สี่ร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน ประชาชนเดือดร้อนกว่า ห้าหมื่น ครัวเรือน ขณะนี้น้ำได้ลดเข้าสู่ภาวะเกือบปกติแล้ว ยังคงมีบางส่วนในพื้นที่อำเภอเมืองน่าน และอำเภอเวียงสา ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำยังคงมีน้ำขังอยู่ ทุกภาคส่วนได้บูรณาการเข้าไปฟื้นฟู และช่วยเหลือประชาชนซ่อมแซมและทำความสะอาดบ้านเรือนหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำ คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ